โอเคนะครับผมทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อะไรนะ Pokemon Unite ซึ่งลิงก์เราโหลดผมขอไม่แปะไว้แล้วกันไปโหลดที่ Play Store กันเอาเองนะทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ โปเกมอนผสมกับแบบเกมแนว 5v5 Fighting นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมขอบอกเลยว่าผมเล่นมานานแล้วซึ่ง ก็อยากเอามาให้ทุกคนดูนะ กดไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับ กด Unite Battle ไปเลยละกัน วันนี้นะผมจะมาเล่นเป็นแบบ Stand Dude นะ Stand Dude โตโตไปเลย สตาร์โตโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการมากันที่เรียบร้อยร้อยรีบแล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ยเทเรรานะ ใช่ไหม ใช่ หรือเปล่า น่าจะใช่ ซึ่งตัวนี้ผมก็อยากเล่นแต่ว่าเขาเอาไปแล้วว่างั้นผมเอาตัว ปิกาจูกันละกันนะ ดูดิ น่ารักมากเขานะโอ้เขานะ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายรอบทำไมวะเนี่ย คือเกมนี้มันตัวละครน่ารักมากเลยอะ่ะ เคยมีแบบการมาแบบว่าเปลี่ยนชุดน่ะโอ้ ก็เกมนี้เนี่ยเราจะต้องรอให้มันโหลดก่อนนะ โหลดแบบก่อนเข้าเกมอ่ะ มันจะได้บอก เพื่อความศิวิไล โอเค ตอนนี้ทุกคนก็กำลังโหลดแบบชิวๆเหลือชาลิศาสตร์คนเดียวเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นด้วยเนี่ย เริ่มโหลดแล้วโอเค เฮ้ยทุกคนเราโหลดเสร็จแล้วดู skin เราดิ น่ารักมากเป็นแบบพิกาจูกระโดดน่ะ ทุกคน คือมันแบบน่ารักและน่าโรกมากๆเลยอะนะ ซึ่งตัวของผมเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นขีดเป็น potion มานะทุกคนเพื่อเป็นการแบบเพิ่ม HP ช่วงบ้าดิ เพิ่ม HP ช่วงขณะ ใช่แล้ว โอเค ตอนนี้ระหว่างที่เราพูดพากมาแบบว่าชิวๆแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถไปโหลดใน Play Store กันเอาเองได้นะครับ ซึ่งผมก็คงไม่บอก เขานะลิงก์ใต้ description ละกันนะ โอเคมัน ready go แล้ว ไป ท่าแรกนะครับ Thunder Shock ปิ้ว เฮ้ยแรงอยู่นะ ก็คือถ้าใครได้ลัดมันก็จะได้ XP ใช่ไหม งั้นผมขอลัดเลยละกัน ผมขอลัดนะครับ Thunder Shock ขอบคุณ เว็บเป็นไงโอ้โห อดลัดเฉย เราต้องแข่งกันนะครับ ว่าใครจะได้ลัดขอลัดขอลัดหน่อยดี เอาได้มาสองนะครับศัตรูมาสอง Electric Wave เพื่อเป็นการแบบฟรีศัตรูไปก่อน มาดิลิงลิงครับ ลิงจ่อลิงจ่อ เอา frost เอาอยากโดนเว็บเหรอ ปริกเข้าไปที่หน้า ปริก เอาได้นะ2 รุม 1นะครับ เฮ้ยพิกาจูเก่งเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไป เฮ้ยผมได้ kill ว่ะ เอาว่ะ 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 จะหนีไปไหนเหรอครับ เฮ้ยจะตายจะตายจะตายแอะแอะโอเค เกิดใหม่ก็ได้ โอ้ผมเลือกเป็นเอา Thunder ละกันเออ Thunder อย่ามาแย่ง kill ดิเพื่อน แล้วนี่ AFK เหรอเนี่ยหรืออะไร อย่ามา AFK อยู่ตรงนี้ โดนไปก่อน Thunder อ้าวอยากโดนติดกับดักนกไปก่อน โดน Electric Wave เข้าไป เอามาดิ จะมาเหรอ หรือยังไงครับ เอาอยากโดนพันธนาการพันธนาการ พันธนาการด้วย Electric ครับผมพันธนาการเออแอะเอาแตกนะชาลิสัตว์อุ้ยไม่แตกอ่ะ ไม่แตกได้ไงถามจริงดิอ้าวทีมฝั่งนั้นมันจะมาแล้วครับ ตอนนี้ผมมีพิกาจูกับคณะมันเป็นแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออ Electric Wave ใครจะมาก็มาเหอะตอนเนี้ย เอาได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้ก็สวยครับผมเอาโดนพันธนาการไปบาบูซ่าโดนพันธนาการไปโอ้ยเกินเกินเกิน3 รุม 1นะ3 รุม 1นะ เกินไปนะ เกินไปนะ เอาแตกแล้วนะ แตกแล้วนะ แตกแล้วนะ ตูเนี่ยแหละจะแตกเออโดน Thunder ไปดิเออเออแตกแตกแตกเออ แตกไหมไม่แตกพันธนาการเข้าไปที่หน้าโอ้ยจะแตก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 จริงจังแอะโอเค โอเคผมเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เฮ้ยโอเคมา เรามาเกิดใหม่กันเถอะเฮ้ยเลนนี้เลนนี้เกินเลนนี้เกินเลนนี้เกินไปเกินไปนะ เอาได้ได้นะครับอ้าวอ้าวจบสวยสิครับ สวยนะครับ สวยนะครับ ชาลิสัตเกินนะ เกินนะ จะแตกนะ จะแตกนะ มันเนี่ยแหละจะแตกนะ จะแตก จะแตกนะ เป็นไงล่ะลาไปก่อนเปงเข้ามาที่หน้า Thunder ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้เกิน holy holy freak shit อ้าวคิดว่าไม่โต้กลับหรอฮะ อย่ามาคิดว่าไม่โต้กลับนะ ไม่โดนครับผมกากว่ะ skill ไม่โดน skill ไม่โดนเป็นดอก เอาได้นะได้นะ skill เป็นโอ้ยเกินเกิน แตกจริงแต่แอะ แก้แค้นให้หน่อยเพื่อน แก้แค้นให้หน่อยเพื่อน เออ แก้แค้นให้หน่อยเพื่อน เออ Thank you very much for a แก้แค้น Thank you very much for a แก้แค้นนะครับ โว้โว้โว้ตรงนี้เกินลุมกันลุมกันตรงนี้ก็เกิน ตรงนี้ก็เกิน โกงเกินนะ โกงเกินนะ ทีมเรามีสามนะ ได้นะ ได้อย่ามาทำเป็นเหิมเกริมนะ เอาตัวนี้แตกนะ แตกนะ ไม่ไปไหนแตกนะ แตกแตกจริงจัง แตกจริงจังนะเนี่ย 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 แตกนะ แตกนะครับ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ โว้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  อ้าวทีมมันก็จะแตกเหมือนกันนะ ทีมมันก็จะแตกเหมือนกันนะ เด้งเด้งมาตกตรงนี้ก็บอก ฟาร์มแต้มแบบรัวๆชิวๆเดี๋ยวผมต้องขอกลับ base ตัวเองก่อนละกันนะ เฮ้ยผมได้ ulti แล้ว ผมตั้งลักลอบลักลอบเข้าไป ลักลอบเข้าไป ลักลอบเอาลูกมาใส่ วืดปอบเป็นไงล่ะลักลอบลักลอบ แผนการลักลอบนะคะ แผนการลักลอบนะครับ โอ้ยตรงนั้นชลมุนกัน เราจะ ulti แล้วนะเพื่อน ulti ของเราชาร์จเสร็จแล้วนะ ulti ของเราชาร์จเสร็จแล้วนะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจังหวะนี้ครับชาร์จเสร็จแล้วครับ ulti ของเราเออ แตกสามครับ แตกสามหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับเอาไง เอาไงครับ แตกสามหรือเปล่า แตกสามหรือเปล่า หลบแบบ อยากโดนเหรอฮะ นี่คือยังไงการ นี่ thunder thunder ครับผม เอาอยากโดนเหรออยากโดนเหรออย่ามาทำเป็นเหิมมาเกิมนะอย่ามาทำเป็นเหิมมาเกิมนะ อย่าเหิมเกิมเยอะนะ เอาตามมาโดน thunder เฉย เออ โดนไปดี โดนไปดี ให้ skill แบบ300%อ้าว โดนกลุ่มนะ โดนกลุ่มนะอ่ะบาบูซ่า บาบูซ่าแตกจริงนะ บาบูซ่าแตก บาบูซ่าแตกดิ แตก แตกเออ แตกหนึ่ง แตกสองนะ แตกสองนะ แตกสอง แตกสองในเวลาอันสั้น แตกสามนะ เอาแตกสามไปก่อน แตกสาม แตกสาม เออ ต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เอ้า ลิซาดอน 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 อย่ามาทำเป็นเหิมเกิมให้มาก ลิซาดอนจ้ะ มาเลย ไล่ตูดตามไปเลย ulti เหรอ หืม Fuck holy shit holy shit man แอะ เออ 1v1 ครับ 1v1 ครับ ระหว่างตัวนี้กับลิซาดอนใครจะชนะ เออจังหวะนี้ครับลิซาดอนดูมีท่าว่าจะแพ้จังหวะนี้ เออลิซาดอนแตกไปก่อน โอ้โห ฝั่งเราก็เกือบแพ้เหมือนกันนะเนี่ย อาบอกแกเพิ่งมาครับ อยากโดน stun ไหมมันแจ้งเตือนอะไรตรงนี้วะเนี่ย โดน stun ไปก่อน อ้าวอ้าวแตกหมดนะ แตกหมดนะ แตกหมดนะ ทีมมันอะแตกหมดนะ แตกหมดนะครับ หรือยังไงกัน เอาแตกหมดจริงว่ะ เอาต้องการด้วยใช่ไหมตัวเนี้ย หรือยังไงครับ เอาต้องการแตกเอาแตกไปก่อน คือแบบว่าต้องการแตกไง คืออยู่ดีๆ ไม่ว่าดีไงประเด็นอะคืออยู่ดีๆ ไม่ว่าดี ต้องการโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ เกินไปนะ ดักหรอ ดักหรอ อ้าว เอาเกินเกินเกินนะ เกินไปนะ แตกนะ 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 เออ โดนนะ โดนนะ Thunderbolt ไป skill โดนแบบ300%เออ เฮ้ย ตัวนี้เล่นเก่งนะ เอาจริง เออ skill แบบโดนแอะแอะแตกจนได้ สุดท้ายก็แตกครับทุกคน แตกแบบไม่มีอีโก้ด้วยประเด็นนะเออ ใช่แค่นั้นแหละ มาอีก8วิ Final Stage ละซวยละสิทีนี้ มา ผมจะต้องเฉิดฉายแล้วโปเกมอน โปเกมอนเฉิดฉายไปก่อน โอ้โหโว้โว้เกินนะ เกิน เกินไปนะ เกินแอะแตกไหม แตกไหม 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 ไม่แตกครับผม ไม่แตก แต่ว่าก็เกือบแตกเหมือนกัน เอาแตกหมดนะ เอาแตกนะ แตกนะ ตัวเนี้ยแตกนะ แตกไปก่อน แตกไปก่อนโหเกือบตายเหมือนกันนะ ทีมเราอะทีมเราก็เกือบตายนะ โอ้แอะอือหือเฮ้ยเฮ้ยเรา ulti มาแล้วนะ ulti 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 มาแล้วครับทุกคน ulti มา ulti มา ulti มานะ ulti มา ulti มาเลย ulti มาเคยเกิดเร็วๆดิทุกคน หมายถึงเคยเกิดเร็วๆดิเอาแตกไหมครับ แตกไหมครับ เกิดชักช้าลีลา โอ้ยเหิมเกิมเหรอเหิมเกิมเกินไปแล้วนะ แบบเนี้ย แกล้งทำเป็นไม่มี ulti ครับทุกคน แล้วก็ไล่ตอดมันเลย ไล่ตอดมันไล่ตอด อย่ามาทำลายเพื่อนตูนะ ulti ulti อ้าวแตกหมดยกดงนะ แตกหมดยกดงครับ แตกหมดยกด ลงนะเอาสวยแล้วตัวเนี่ยแหละแต่ เฮ้ยไม่น่าไปซ่าเลย ทีมตู ดูท่าว่าจะล่มสลาย แตกหมด โอโต โอโต เฮ้ยแต่ว่าทีมผมก็ได้อยู่นะ มีสิทธิ์ลุ้นนะว่าจะชนะ มีสิทธิ์ลุ้นนะ ทีมไหนชนะโอ้โห โอ้โหคะแนน โอ้โหผมทำคะแนนไป46ก็ได้อยู่นะ มันคงเป็นเพราะว่าตัวของผมมันกากด้วยแหละทุกคน ซึ่งมันก็แบบว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่ผมแบบเล่นปิกาจูซึ่งปิกาจูเป็นตัวแบบ ตัวหลักเลย คลิปหน้าผมจะมาเล่นเป็น นินจาแล้วกัน ตัวหลักของพิกเซลมอนเรา <laughs> พิกเซลมอนเรายังอัพไม่ ได้ร่าง3สักที ยังอัพไม่ได้ร่าง3สักทีต้องมารีเซิร์ฟใหม่ใน Minecraft โอ้ งั้น คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาไอ้นี่กันนะทุกคนนะ ขอไอ้นู่นไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวขอไอ้นู่นไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวมาลองผมใหม่ของผมดิ งงไหมทุกคน โว้ผมใหม่ก็สวยแต่ไม่เอาอะ ดูอีเวนต์ดิทุกคนว่าตอนนี้เรามี อีเวนต์อะไรบ้างอีเวนต์อะไรบ้าง ว้าวได้ตัวนี้ฟรีว่ะ โอเคโอเคเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะเอาจริงๆใครอยากโหลดมาเล่นก็สามารถโหลดได้เลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันยาวเกินไปละก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยละกันนะครับนะทุกคน ก็กด sub ให้การเปิดตัวครั้งใหม่ของTul36zazaแบบ ครั้งอันใหม่ด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ